ครับ ขณะนี้หลวงปู่ได้เดินทางมาถึงแล้วขอคณะสงฆ์เป็นสองแถวนะครับ บิณฑบาตเป็นสองแถวสองฝั่ง แล้วก็ขอกำลัง รถซาเล้งเพิ่มอีกแค่ 7-8 คันเนี่ยนะครับรถซาเล้ง ใส่ของนะครับแล้วก็ล้อเข็น ที่ใส่ของนะครับเนี่ย ว่าหลวงปู่ เดี๋ยวนะครับช่วงนี้ถวายหลวงปู่เอาไว้ก่อนนะครับในคณะสงฆ์
เมื่อสักครู่ครับหลวงปู่ท่าน เสด็จมาด้วยรถคันนี้ครับ
ได้รับบิณฑบาตจากหลวงปู่ก่อนหลวงปู่กำลังสิเริ่มใส่บาตรครับเดี๋ยวญาติโยมเข้าไป
เดี๋ยวผมกำลังหาตัวเลขมงคลก่อน
ใส่ต่อจากหลวงปู่ไป
มีทะเบียนไหมเอ่ย
นะครับหลวงปู่
อ๋อเป็นรถใหม่ที่ไม่มีทะเบียนครับ
ขอคณะสงฆ์เป็นสองแถวนะครับแยกแถว
เป็นรถ
ครับพ่อ
ไฟฟ้า
รับบิณฑบาตจากหลวงปู่แล้วแยกออกเป็นสองแถว
รถออฟครับ
ครับเดี๋ยวนั่งครับ
เรียนเชิญทุกท่านติดตามชม
เดี๋ยว
ไม่ต้องเข้ามาครับ
บรรยากาศหลวงปู่เดินรับบิณฑบาตจากศรัทธาญาติธรรมครับ
นั่งลงครับไม่ต้องเข้ามาอยู่กับที่ครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะเดินออกไปครับไม่ต้องลุกขึ้นมาครับ
ไม่แยกออกแยกออกสองแถวเลยแยกสองแถวเลยครับ นี่รับทางนี้ไงรับทางนี้หลวงตาจังสิเบิด นี่รับแถวทางนี้นี่ว่าให้รถซาเล้งนี่เขานั่งเอาใส่เลยครับอยู่ดี
บาทแรก บาทแรกปัจจัยครับบาทแรกใช้ปัจจัยครับ
ไม่ครับ เอา ปัจจัยใส่รูปแรกนะครับเดี๋ยวเอา ใส่บาตรฝั่งนี้เป็นอาจารย์แขกนะครับเป็นปัจจัยใส่อาจารย์แขกฝั่งนั้นใส่เป็นลูก ตาเลี่ยมไปลูกตาเลี่ยม เอาอาจารย์เดียนเอาพระพุทธเดียนไป เอาปัจจัยใส่พี่อาจารย์แขกที่ฟังพี่เอาปัจจัยใส่อาจารย์แขกนะครับเด้อฟังนี่ฟังซ้ายมือ ฟังขวามือใส่ พระพุทธเดียนนะครับ ขอ
ใครที่ขับซาเล้งได้มีไหมครับ
เอาขอทางซาเล้งเขานะครับเด้อเอาช่วงนี้มาใส่
คนที่ขับซาเล้งได้มาที่กองบริการถ้ามีรถซาเล้งแต่ไม่มีคน
ขอแบ่งคณะสงฆ์มาทางดีนะครับ รับบาตรหลวงปู่มาทางดีนะครับอาจารย์นิมนต์ต่อแถวนี้ครับ อาจารย์แขกนิมนต์เลยครับยางเลยครับอาจารย์แขกยางเลยครับยางเลย เดี๋ยวรับปัจจัยนะเบียร์ชุดนึงไม่รับปัจจัยฟังพี่ สองท่าน เอาครับ รับปัจจัยเจ้าต้น เดี๋ยวครับ อาจารย์ครับนิมนต์หลังนิมนต์หลังครับหลังหลัง เอาขอตะกร้าเพิ่มอีกนะครับขอตะกร้าแล้วขอกำลังคนมุม มาซอยกันอีกเนี่ยรถขินเขามาอีกหลายๆรถซาเล้งเขามาหลายๆเด้อ ขอรถซาเล้งเดี๋ยวเอามาแจกมาใส่พี่ใส่น้ำใส่เบียร์ ขออีกเข่งนึงใส่ปัจจัยฟังนี้ นะครับเอาพระพุทธเจ้ากับซอยกันรับเรากันไล่แล้วก็เทใส่ล้อเลยเอาล้อเขาไปอีกโอเคครับ เอาปัจจัยใส่ดีหยิบคนหนึ่งหยิบออกคนหนึ่งถือ รับ เอารถล้อมาอีกครับล้อยางล้อแล้วครับล้อเพิ่มอีกล้อเพิ่มอีก เอาขอทางซาเล้งเขานะครับวันนี้ขอทางซาเล้งเขาช่องกลางผู้ว่าเกี่ยวของยังออกนะครับเด้อเอาออก เอารถซาเล้งเขามา ทีนะครับ เอาคนดูขอคนดูขอไม่หยิบของออกใส่กันครับหยิบใส่ซาเล้งหยิบใส่ รถเข็นที่อยู่ใส่ตะกร้าครับ เอาเขาลงกลางเลยครับรถซาเล้งเขาลงกลางเลย
มาเท่าไหร่วะ เนี่ยเห็นมาเท่าไหร่
เอาคณะสงฆ์เป็นสองแถวครับ เอารถเข็นเขามาอีกครับรถซาเล้งเขามาอีกขอมาเพิ่มอีกนะ หยิบเลยครับหยิบเลยผมมีหยิบเลยแก้ปัญหาหน่อยหยิบเลยครับหยิบใส่รถเข็นตัวนี้เลย เอาขอถ่ายรูปขอรถก่อนพี่เดี๋ยวขอรถเข้าก่อนเอารถซาเล้งมาเลยครับรถซาเล้งมาเลย ขอทางครับขอครับเดี๋ยว ครับ
ผู้ชายบ่เสียตัวบ่
เอาซาเล้งนะครับเด้อเอา ขอรถอีกครับขอรถอีก ขอรถอีก เอา ขอรถอีกนะครับ
ตายแล้ว
ปัจจัยแห่งไส้เป็นรูปแรกนะครับเป็นรูปแรกแถวซ้ายมือเป็นพระอาจารย์แขกแถวขวามือเป็นท่านพระผู้ดินนะครับ ส่วนที่ใส่พระท่านเดี๋ยวไป ถวายช่วง อาจารย์พระอาจารย์แขกนะครับช่วงพระอาจารย์แขกครับอุตรดิตถ์ที่กำลังบิณฑบาตอาจารย์ที่เราอยู่ เอาขอทางรถเข็นขึ้นอีกนะครับเพิ่มซาเล้งอีกนะครับผู้ใดมีซาเล้งเด้อ เอาขอซาเล้งเพิ่มเติมอีกเนี่ย เอาจิตอาสามาทำบุญแล้ว เอาครับขอ เอาขอซาเล้งเพิ่มอีกเนี่ยนะครับเด้อ ขอซาเล้งเพิ่มอีกเนี่ย ของบ่เบิด ของบ่เบิดนะครับ
เอาเย็นมาพี่เด้อ
ครับขอบทวนกันมานะครับใส่ รัดใส่มาบุญอย่างเดียว
มาเว้าบ่รู้ภาษาแต่เนาะพม่านี่
นะครับโรงทานนะครับถ้าท่านที่จะแจ้ง โรงทานเนี่ยมาประสานที่ท่านของด้วยกันนะครับ ขอความร่วมมือญาติธรรมนะครับที่มาร่วมทำบุญก็ดี โต๊ะแดงที่กลางเป็นนั้นนะครับก็เป็น โรงทานนะครับเด้อ เป็นจัดเตรียมล่อให้พระพุทธเจ้าเพื่อได้ฉันเพล นะครับ นะครับขอท่านหลวงปู่เลยนะครับขึ้นบน ศาลาหอฉัน พระคุณเจ้าพระผู้ดีพระผู้ดีพระอาจารย์แขกนะครับ บิณฑบาตสุด ศาลาแล้ว บินกันมาอีกรอบนึง โยมอยู่มาทั้งที ถ้าได้ใส่กับนี่ เดี๋ยวหาอยู่ดีครับหาอยู่ดีเลย เดี๋ยวเราบิณฑบาตกันมาครับก็ต้องแก้ไปครับ มีรุ่นห้างเหมาะไปแล้ว เดี๋ยวเราจะครับ ท่านใดครับที่มา ร่วม ทำบุญเป็น โรงทานนะครับให้มาแจ้งกับทาง กองบริการด้วยนะครับ
นี่เนี่ยไปทางไหน ชัดเจนต้องกินเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกินหลัง
เดี๋ยวกลับมานะครับรออยู่ที่นั่นนะครับเดี๋ยวพระพุทธเจ้าบิณฑบาตถึงเดี๋ยวผมกลับมา ครับเดี๋ยวกลับมานะครับที่ตรงศาลานี้รอก่อน ก็ขออนุญาตประชา
วันนี้พระเพิ่นนั่งครับ ขยับไปต้องพูด
สิไปนั่งไสล่ะ
บอกดีพระนั่งนะครับ เบิ่ง อาสนะเบิ่งอาสนะสุดใจเอาหัวหันสักวัน เป็นบ่มองนั่งดอก
ครับขอ อนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโรงทานนะครับ
ตรงนี้ ลง
ครับโรงทานนะครับแจ้งที่กองบริการบอกชื่อไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทาง พิธีกร
ขอบคุณประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่ยังไม่ได้ทำบุญตักบาตร เดี๋ยวพระพุทธเจ้ากำลังมาอยู่
ครับโรงทานไม่ต้องมาแจ้งที่ผมนะครับผมเป็นคนพูดขอให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่เลยครับ ขอความร่วมมือนิดนึงเพราะว่าผมจะประชาสัมพันธ์ แต่เราแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่เลยเดี๋ยวผมจะประกาศให้ นะเดี๋ยวประกาศให้ครับเดี๋ยวประกาศให้เดี๋ยวลงทานลงชื่อไว้เลยครับ เดี๋ยวกำลังจะบอกครับเดี๋ยวเพราะผมไม่ได้พูดเลย ครับเดี๋ยวลงตรงนี้เลย ประชาสัมพันธ์นะครับลงทานที่แจ้งไว้แล้วหรือยังไม่แจ้ง
สำหรับโรงทาน นะครับ วันนี้มีประมาณ 200 ถึง 300โรงทานครับ
นะครับลงที่นี่เลยครับ ทำบุญทำที่นี่เลยครับ ท่านมาทำบุญ เป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยพระพุทธเจ้าที่กองบริการครับลงทานก็ที่กองบริการ แล้วก็ ลงทานนะครับท่านสามารถ ลงตามเต็นท์ได้นะครับเต็นท์ที่เตรียมไว้แล้วก็ใต้ศาลาหอฉัน แล้วก็ อยู่ข้างๆวิหารที่เป็นร้านค้าเดิมนะครับโต๊ะไหนว่างท่านลงได้เลย นะครับโต๊ะไหนว่าง